วิธีทำให้เขาคลั่งคุณผ่านข้อความ สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำวิธีนี้นะครับใช้สำหรับคนที่อยู่ห่างไกลกันนะครับไม่สามารถที่จะมาหากันได้แบบว่าเร็วๆนะครับอาจจะเป็นกรุงเทพเชียงใหม่หรือว่าอาจจะเป็นอยู่คนละประเทศนะครับเพราะถ้าใกล้กันมากมันอาจจะไม่ work นะครับวิธีก็คือนะครับให้คุณนะครับส่งรูปนะครับที่เย้ายวนให้เขานะครับเช่นนะครับเราอาจจะอาบน้ำกำลังจะอาบน้ำนะครับก็อาจจะนุ่งกระโจมอกนะครับแล้วก็นะครับถ่ายรูปนะครับให้เห็นกระโจมอกเนาะแล้วก็บอกว่า พี่มาอาบน้ำด้วยกันไหมนะครับหรือเดี๋ยววันหลังเจอกันแล้วเดี๋ยวมาอาบน้ำด้วยกันนะครับแต่ถ้าเกิดเรายังไม่มีอะไรลึกซึ้งนะครับเราก็อาจจะแค่ใส่ชุดว่ายน้ำเนาะนะครับแล้วก็ลงในสระว่ายน้ำนะครับแล้วเราก็ถ่ายนะครับให้ใกล้นะครับเนินหน้าอกหรืออะไรนิดนึงโชว์สัดส่วนนิดนึงนะครับแล้วก็บอกเขานะครับว่าพี่เดี๋ยวเราเจอกันแล้วมาว่ายน้ำด้วยกันนะครับการทำแบบนี้นะครับมันจะทำให้เขานะครับรู้สึกกระวนกระวายนะครับเพราะเขานะครับอยากมาหาคุณนะครับแต่เขาว่าไม่สามารถทำได้ไงมันไกลเกินไปนะครับเขาก็เลยกระวนกระวายนะครับอยากจะหาแล้วเขาจินตนาการแล้วนะครับว่า ถ้าตอนนี้นะครับไปอาบน้ำกับคุณหรือว่าไปเล่นน้ำกับคุณนะครับไปว่ายน้ำกับคุณเนี่ยมันจะมีความสุขอย่างไรเขาก็จะจินตนาการด้วยนะครับว่าเดี๋ยวเจอกันข้างหน้าจะต้องได้อาบน้ำด้วยกันหรือว่าได้ไปว่ายน้ำด้วยกันเห็นคุณใส่ชุดว่ายน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะครับเขาก็จะจินตนาการติดในหัวเขานะครับมันก็จะฝังอยู่ในหัวเขานะครับเขาก็จะคลั่งคุณนะครับแบบนั้นนะครับเพราะว่าทุกวินาทีเขาจะคิดถึงแต่ภาพนะครับ ที่คุณส่งไปให้นะครับแล้วอีกอันหนึ่งนะครับก็คือพอคุณส่งภาพไปให้นะครับยั่วเขาแบบนี้นะครับให้คุณหายไปสักพักหนึ่งนะครับวัน2วันนะครับแล้วก็กลับมาคุยใหม่เหมือนเดิมนะครับสักพักก็ส่งจากภาพนี้ไปอีกนะครับแล้วก็ยั่วเขาแบบนี้อีกครับแล้วก็หายไปอีกครับแบบนี้นะครับเขาจะรู้สึกนะครับทรมานมากเอ๊ะทำไมส่งภาพแล้วยั่วแล้วหายไปเลยนะครับเขาจะยิ่งรู้สึกนะครับอยาก ไขว่คว้าคุณนะครับอยากเข้าใกล้คุณนะครับอยากจะไปเจอคุณนะครับอยากจะรีบซื้อตั๋วเครื่องบินบินมาหาคุณเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ความสัมพันธ์เริ่มเสื่อมนะครับหรือความสัมพันธ์นะครับยังไม่ชัดเจนคุณแนะนำมาลงนะครับ Dark Game นะครับจิตวิทยาสายดำที่ทำให้เขาคลั่งรักนะครับเสพติดคุณตลอดชีวิตนะครับคลาสนี้ทำให้เขานะครับเวลาขาดคุณไปเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมวขาดคุณไปเขาจะเป็นโรคซึมเศร้าขาดคุณไปเขาจะฆ่าตัวตายครับหรือถ้าเกิดใครนะครับมีปัญหาเรื่องความรักนะครับอยากจะปรึกษาเบื้องต้นนะครับสามารถปรึกษาได้ฟรีทักครูมาทางข้อความนะครับหรือไปที่หน้าโปรไฟล์ครูนะครับแตะลิงก์นะครับ LINE แอดนะครับแล้วก็ปรึกษาได้ฟรีนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับสวัสดีครับ